สวัสดีค่ะพบกับช่องพิมพ์โพสต์แล้วนะคะ และในวันนี้หนูก็อยู่ที่ JAS Green Village สาขาคูโบนั่นเองค่ะ ซึ่งด้านหลังเราก็จะเป็นนี่ค่ะ บูธขายหนังสือของสำนักพิมพ์สถาพรบุ๊กนั่นเองค่ะ วันนี้เราหนูจะมารีวิวบูธนะคะ เอ่อ งานนี้มีถึงวันที่สิบพฤษภาคมนี้นะคะ รีวิวในส่วนแรกของเราก็จะเป็น นี่ค่ะ หนังสือที่มีแม่เป็นคนเขียนเรื่องนะคะ สามเซตนี้นะคะ สามเล่มนี้นะคะ เล่มแรก เล่มแรกนะคะ ก็จะเป็นสามสีจอมขี้เกียจนะ นี่เห็นชื่อแม่ค่ะไหม โอเค เล่มนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้องสามสี แมวสุดแสนขี้เกียจในบรรดาครอบครัวของแม่แมวสีขาวนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของแม่มดน้อยกับนางฟ้าใจดีนะคะ นี่นะคะ เรื่องราวก็จะเกี่ยวกับนางฟ้ากับแม่มดที่ช่วยลูกเป็ดอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากอันนี้เต็มๆ ถ้าอยากอ่านเนื้อเรื่องเต็มๆ ซื้อค่ะ <laughs> อันนี้ต่อไปจะเป็นเรื่องพี่ปั้นกับน้องปูนนะคะ ไม่ใช่พี่ปันกับน้องปูนนะ พอดี หนูมีน้องสามคนเป็นผู้ชายหมดเลยด้วย น้อง น้อง น้องปูนกับน้องปันนะ ซึ่งตอนนี้มีน้องเปรมมาอีกคนแหละ ทีมฟุตบอล นี่นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของน้องปูนกับน้องปั้นนะ จะจับสจะสับสนกับชื่อน้องจริงๆเขาเลย แล้วก็นอกจากนี้ยังมีบูธระบายสีของรูปภาพนิทานชุดอลหม่านจานพิเศษของพี่มิมี่อีกด้วยนะคะ นี่ค่ะอลหม่านจานพิเศษ และนี่ก็คือเซตหนังสือที่หนูเคยอ่านตอนเด็กที่ไม่นับของแม่นิทานอีสปกับชาดกก็มีนะคะ เป็นสองภาษาทั้งคู่เลย และนอกจากหนังสือเด็กแล้ว ก็ยังมีหนังสือนี่ค่ะ นี่เลย หนังสือของป้าหญิงที่ทุกคนรู้จักกันในชื่ออาจารย์จุฑามาศ ณ สงขลานั่นเองค่ะและนี่ก็คือเล่มเซตแรกนะคะไพ่ทาโร่ต่อไปก็จะเป็นไพ่ไขรหัสเลขมงคล แล้วก็นี่เลย เล่มใหม่ล่าสุดก็จะเป็นไพ่นพรัตน์มาตาเทพมารดาแห่งจักรวาลค่ะ ตอนนี้ หนังสือของอาจารย์จุฑามาศตอนนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ ว่างานมีถึงวันที่ สิบ พฤษภานี้เท่านั้นนะคะ รีบมาช็อปกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย